ศิลป์สโมสรวันนี้นะคะเรานำเสนอเรื่องราวของการแสดงชุด Survival Games นะคะเป็นการแสดงของ Before Theater ค่ะที่น่าสนใจนะคะก็คือวิธีการทำงานนะคะของทีมศิลปินกลุ่มนี้แหละค่ะในการกว่าจะได้การแสดงชุดนี้มานะคะนั่นก็คือการต้องทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์นะคะหลังจากที่ไปสังเกตการณ์แล้วนะคะแล้วจนเลือกประเด็นได้ว่าเราตัดสินใจที่เราจะเลือกการแสดงที่เกี่ยวกับโรคนะคะทีนี้วิธีการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของระบบของเอ่อการเขียนบทหรือว่าการคัดเลือกนักแสดงหรือว่าการกำกับการแสดงเหมือนกับ เวลาที่เราทำงานละครเวทีเรื่องอื่นๆไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วในแง่ของวิธีการสร้างเรื่องหนึ่งขึ้นมาของ B-Floor นะคะ เราก็จะตั้งเหมือนกับว่าปกติแล้วก็คือเริ่มต้นจากงานคอนเซปต์หรือว่าการตั้งคำถามของผู้กำกับ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นผู้กำกับก็จะเป็นคนเลือกนักแสดง
อืม ค่ะ
แล้วก็ นักแสดงก็จะเข้ามาแล้วก็จริงๆทำงานร่วมกับผู้ผู้กำกับในการสร้างซีนขึ้นมา แล้วก็จากนั้นเราก็เหมือนกับว่ามีขบวนการทดลองไปเรื่อยๆว่า
อืม ค่ะ
movement ไหนหรือว่าการใช้บทพูดแบบนี้สร้างซีนแบบนี้จะเป็นสิ่งที่จะสามารถนำเสนอเรื่องที่เราสนใจให้ออกมาในรูปแบบที่น่าสนใจที่สุดค่ะ
คือการแสดงชุดนี้มีผู้กำกับสองคนใช่ไหมคะก็คือคุณนานากับคุณธีรวัฒน์นะคะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีวิธีการทำงานร่วมกันอย่างไรคะ
จริงๆแต่ละคนก็จะมีจุด ที่เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นจุดแข็งนะคะของคุณธีรวัฒน์นะคะจริงๆเขาเป็นหนึ่งใน Artistic Director ของ B-Floor เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงมากแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากตอนแรกนานาทำงานกับเขาก็รู้สึกอู้ตัวน้อยจังเลย
ค่ะ
<laughs> แต่จริงๆของคุณคุณธีรวัฒน์สิ่งที่เขาจะเก่งมากๆค่ะก็คือวิธีการ บอกให้นักแสดงเหมือนกับว่า บอกให้นักแสดงลองทดลองไปเรื่อยๆจาก image ที่คุณธีรวัฒน์จะมีอยู่ในหัวอย่างเช่นถ้าเขาเห็นว่าแบบจริงๆเขาอยากสร้างภาพของ
อืม
ร่างกายที่กำลังดิ้นรนหรือว่า
ดิ้นรนไปมา
ค่ะดิ้นรนต่อสู้กับโรคเขาก็จะเริ่มต้นไม่ใช่จากการบอกนักแสดงว่าสิ่งที่เขาสิ่งที่นักแสดงต้องทำก็คือ
ต้องการคืออะไรอืม
ดิ้นรนเหมือนกับว่าต่อสู้กับโรคแต่ว่าจะบอกว่าแบบอยากให้ลองดูว่าถ้าเรานึกถึงข้อที่ต้องสปริง
ค่ะ
ข้อของเราที่ต้องสปริงและเราลองสร้าง movement ที่มาจากการสปริงขึ้นสปริงลงหรือว่าใช้โมเมนตัมของร่างกายเราจะสามารถนักแสดงจะสามารถสร้างภาพอะไรที่น่าสนใจขึ้นมาเพราะฉะนั้นของคุณธีรวัฒน์เขาก็จะมีความความรู้แล้วก็วิธีการทำงานกับนักแสดง
อืม ค่ะ
ที่สามารถทำให้นักแสดงใช้ร่างกายในรูปแบบที่น่าสนใจแล้วก็สร้างภาพ
อืม
ที่น่าสนใจมากบนเวที
ค่ะก็คือมีวิธีการสื่อสารกับนักแสดงนะคะในการบอกว่าทำอย่างไรถึงจะได้สิ่งนั้นออกมาโดยไม่ไม่ได้แบบบอกโดยตรงไม่ได้สั่งว่าต้องการอะไรแต่บอกว่าอ่ะให้ลองจินตนาการตามสิ่งที่บอกอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่ที่สำคัญก็คือของคุณธีรวัฒน์เขาก็จะเป็นคนเริ่มต้นที่มีจินตนาการ
ค่ะ
ที่มีภาพในหัวที่จริงๆมันทำให้เขาสามารถเหมือนนำนักแสดงไปหาภาพนั้นให้ได้
อืมอืมฮึอืมฮึสำหรับการแสดงชุด
ค่ะ
Survival Games นะคะเห็นบอกว่าใช้เทคนิค
ค่ะ ค่ะ
อื่นๆเพิ่มเติมด้วยนอกจากการใช้ร่างกาย Physical Theater นะคะมีความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นๆหรือจากทีมไหนอะไรยังไงที่มาช่วยเราแสดงไหมคะ
เราร่วมมือกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งชื่อพระจันทร์ใน พระจันทร์ภายในจอ Wandering Moon Theater Company นะคะซึ่งอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็เขาเป็นคณะละครหุ่นเงาค่ะซึ่งเขาก็เข้ามาแล้วก็ช่วย
ค่ะ ค่ะ อื ม
สร้างซีนขึ้นมาที่เราจะใช้ในละครเวทีด้วยค่ะที่เป็นเรื่องของการใช้หุ่นเงา
อืม ค่ะก็จะมีเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมด้วยการแสดงยาวไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ การแสดงทั้งหมดจริงๆแล้วยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีกว่าๆแต่มีอีกส่วนหนึ่งของการแสดงก็คือมันจะมี อ่า exhibition ที่อยู่ข้างนอกค่ะ
ค่ะมีการจัดนิทรรศการด้วยนะคะก็คือให้เห็นกระบวนการว่าเราทำงานกันอย่างไร
ใช่ค่ะถูกต้อง ถูกต้อง คล้ายๆเหมือน ดี วี ดี ที่มันจะมี behind the scenes ถ้าเราอยากรู้ว่าแบบหนังเรื่องนี้สร้างขึ้นมาได้ยังไงตัวนิทรรศการอันนี้ก็จะทำให้ผู้ชมสามารถเข้าใจถึงขบวนการที่
อืม
B-Floor มีในการพบเจอกับนักวิทยาศาสตร์แล้วก็สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
อ่าฮะมีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ซึ่งปกติเนี่ยอยู่คนละโลกนะคะเรารู้กันดีครั้งนี้เนี่ยตัวคุณนานาเองคิดว่าได้เจออะไรบ้างไหมว่าที่รู้สึกว่าเออคล้ายกันเหมือนกันนะระหว่างนักวิทยาศาสตร์กับศิลปิน
ค่ะ สำหรับนานามันน่าจะเป็น ความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่สนใจอะไรที่เราเป็นคน ตั้งคำถามมั้งค่ะ
ค่ะ ก็คือเรื่องของการต้องตั้งคำถาม
เป็น
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือนักวิทยาศาสตร์
ใช่ตั้ง <laughs> ใช่
เริ่มต้นจากการต้องสงสัยก่อนแหละ
ถูกต้อง
นะคะ ตั้งคำถามกับเรื่องต่างๆนะคะแล้วกระบวนการคล้ายๆกันไหมหมายถึงว่าวิธีการที่เราจะทำละครเรื่องหนึ่งกับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาจะทำงานมาชิ้นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีขั้นตอนคล้ายๆกันไหมคะ
สิ่งที่นานาค้นพบก็คือรู้สึกว่าคล้ายค่ะ
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นความคิดเอาเองค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเราทั้งสองฝ่ายก็จะเริ่มต้นจากการตั้งคำถาม
อืม
แล้วก็จากการตั้งคำถามเราก็ต้องเหมือนกับว่ามาทดสอบหรือว่ามาทดลองว่าโอเค ถ้าสมมติว่าเรามีสมมติฐานอันนี้ สมมติว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
หรือถ้าเราเป็นผู้กำกับเราก็จะบอกว่าฉันต้องการให้ซีนนี้สามารถสื่อถึง สื่อถึงเซลล์หรือว่าสื่อถึงแบบ โรคที่กำลังเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้ภาพนี้ออกมาคือวิธีไหน
ค่ะ
หรือถ้าเรามีสมมติฐานอันหนึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องบอกว่าแบบฉันจะใช้ขบวนการไหนเพื่อที่จะลองดูว่าสมมติฐานอันนี้จริงหรือไม่จริง true or false นะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็มันก็เราก็เลยต้องทดสอบต้องต้องทดลองไปเรื่อยๆค่ะ ลองดูว่าอะไรจะสามารถ ให้ผลที่เราคิดว่ามันน่าจะออกมาแบบนั้น
ค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราได้การแสดงออกมาแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางหน่วยงานที่เขาให้ทุนเราอ่ะ
ค่ะ
เขาต้องการอะไรจากเราไหมสุดท้ายหรือว่าเขาก็แค่อยากให้เราได้เผยแพร่ผลงานเท่านั้นเอง
นานาคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือเขาสนใจ ให้ คนสนใจ
เขาอยากให้คนสนใจเท่านั้นเองอืม
ใช่คือเขาสนใจ คือเขาสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือการให้แบบศิลปินจับมือกับนักวิทยาศาสตร์ก็คือถ้าสมมติว่าเราเป็นคนนอก
ค่ะ
แล้วมันอาจจะทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลนักวิทยาศาสตร์ได้ง่ายขึ้น หรือว่าด้วยวิธีอื่นที่เราไม่เคยคาดคิดว่าอ๋อเราจะสามารถเข้าใจโรคมาลาเรียผ่านการผ่าน movement ที่เกิดขึ้นบนเวที หรือว่าผ่านภาพที่เราเห็นบนเวที
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันยากกว่าปกติไหมคะคุณนานาสำหรับผู้ชมที่จะชมเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึง
ค่ะ
physical theater นะคะ บางคนก็อาจจะเอ๊ะ ดูยากหรือเปล่าหนึ่งแล้วนะสองก็ต้องไปดู
ค่ะ
physical theater ที่เกี่ยวกับเรื่องโรคมาลาเรียอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะการพยายามสื่อสารที่จะทำให้ให้ง่ายขึ้นทำให้เข้าใจง่ายขึ้นทำอย่างไร
อือหือ จริงๆทางนานาเองเป็นเราเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นใน ความ ความที่ทุกคนจะสามารถใช้จินตนาการ
อ่า
แล้วก็สามารถสร้างเรื่องขึ้นมาได้โดยที่แบบเราเห็นอะไรบางอย่างแล้วเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะจริงๆมันเหมือนอันนี้หรือว่ามันทำให้เรานึกถึงอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเรารู้สึกถึงแบบประสิทธิภาพของทุกคนที่จะสามารถเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็สามารถเหมือนเชื่อมโยงหรือว่าเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
อะไรใหม่ๆมันก็ถ้าถือว่ามันยากไหมสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าเขาต้องการคำตอบหรือว่าคำอธิบายที่ชัดเจนว่าแบบอันนี้คือ
อืม อ่าฮะ คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือโต๊ะนะอันนี้คือใช่
ต้องการสื่ออะไร ค่ะ
มันอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมัน เราไม่เข้าใจแต่จริงๆแล้วเราเข้าใจนะถ้าเราลองคิดดูว่าแบบสิ่งที่เราเห็นแล้วก็เชื่อใจในสิ่งที่เราเห็นว่ามันกำลังเรื่องที่เราได้รับมา
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องสำหรับเราและเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องมันเป็นเรื่องที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็สิ่งที่เราเห็นและมันก็มีคุณค่าตรงนี้
อืม คือเชื่อในจินตนาการ
ใช่ค่ะ
ของผู้ชมนะคะคืออาจจะไม่ต้องมาบอกคำตอบหรือไม่ต้องมาบอกอะไรที่ชัดเจนเป็นคำอธิบายอย่างละเอียดนะคะแต่ผู้ชมสามารถใช้จินตนาการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับสิ่งนี้ได้การแสดงชุดนี้จะมีขึ้นในวันนี้
ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วมีกี่โมงแล้วก็สามารถชมได้ที่ไหนแล้วก็ชมได้กี่รอบยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้ก็จะเป็นรอบแรกนะคะแล้วก็จัดแสดงขึ้นมาตอนสองทุ่มค่ะแต่จริงๆเราก็อยากให้ผู้ชมมาล่วงหน้าประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าเขาจะได้มีเวลาเดินเล่นในนิทรรศการที่อยู่ข้างนอกค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าการแสดงจริงๆก็เริ่มเริ่มต้นตอนสองทุ่มนะคะ
สองทุ่มอือฮึ
แล้วก็จะมีจัดขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันที่ยี่สิบเอ็ดตั้งแต่วันนี้มาถึงไปถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมยกเว้นวันอังคารกับพุธเพราะว่านักแสดงต้องพักบ้าง
อืม
ค่ะ
ถามในฐานะที่ คุณนานาเป็นผู้กำกับเองแล้วก็มีโอกาสได้ลงไปวิจัยนะคะแล้วก็ไปดูงานวิจัย
ค่ะ ค่ะ
ของนักวิทยาศาสตร์ด้วย
ค่ะ
ประสบการณ์แบบนี้เนี่ย สามารถนำมาใช้กับงานชิ้นอื่นๆของเราได้ยังไงบ้าง
นานารู้สึกว่าได้มีโอกาสคุยเรื่องประเด็นที่น่าสนใจมากกับหลายคน
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของบางทีเราก็พูดถึงเรื่องอื่นอย่างเช่นเรานึกถึง ชีวิตจริงๆอย่างหนึ่งที่เราสนใจก็คือชีวิตของนักวิทยาศาสตร์เอง ถ้านึกถึงเรื่องของคนคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่สนใจ ที่จะทำงานในอาชีพแบบหนึ่งสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อที่จะอยู่รอดในอาชีพของเขามันคืออะไรซึ่งจริงๆมันก็ต้องมีการเหมือนกับว่าแบบอยู่กับข้อมูลแล้วก็ดิ้นรนไปอีกแบบหนึ่งด้วยซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบชีวิตของคนแบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเช่นกัน
อืม อืมเหมือนเราได้ประสบการณ์
ค่ะ
นะคะจากการเรียนรู้ชีวิตของคนอีกหนึ่งอาชีพซึ่งห่างไกล
ค่ะ ค่ะปกติแล้ว
จากความเป็นศิลปิน มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วคนอื่นๆล่ะคะที่ได้ทำงานร่วมกันเป็นทีมได้มีโอกาสพูดคุยกันบ้างไหมว่าเออการทำโปรเจกต์แบบนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างสำหรับพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมีวันหนึ่งที่พูดคุยกันแล้วก็ในทีมที่ทำงานวิจัย ของโปรเจกต์นี้ก็จะมีสี่คน
ค่ะ
และมีน้องคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าแบบไม่เคยรู้มาก่อนว่านักวิทยาศาสตร์เซ็กซี่ขนาดนี้
โอ้โห
คือเซ็กซี่ในแง่ของคนที่เหมือนกับว่าเท่จังเลยฉลาดจังเลย
อ่าอืม
มันเป็นอาชีพที่น่าสนใจจังเลย ที่จะได้เหมือนกับว่าแบบตั้งคำถามแล้วก็พยายามหาคำตอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเราก็อาจจะมีภาพในหัวว่าแบบนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นคนที่แบบ
อืม ดูเคร่งขรึม
อืมน่าเบื่อหรือเปล่า
อ่า
<laughs> นั่งอยู่ทั้งวันหรือว่าแบบดูไมโครสโคปแบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าจริง ๆ ไม่ เราก็รู้สึกว่าทุกคนก็ค่อนข้างทึ่งกับ อาชีพนี้ที่เราได้เข้าไปสัมผัสเล็กน้อย แล้วก็เห็นวิธีการทำงานค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะอยากจะไปชมการแสดงที่ไม่ได้มีบ่อยนักนะคะการโคจรมาพบกันระหว่างงานศิลปะกับวิทยาศาสตร์นะคะกับการแสดงชุดนี้ที่มีชื่อว่า Survival Games นะคะสามารถชมได้ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะแต่ว่ามีบางวันที่ไม่จัดการแสดงนะคะสำหรับการแสดงนี้เป็นการแสดงที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายสามารถไปชมได้ฟรีนะคะแต่ว่าติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม เก้า นะคะหรือว่าไปที่อีเมล before theater at gmail dot com นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะคะหนึ่งในตัวแทนของทีมงานของ Before Theater ค่ะคุณนานาเดกินขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะดีค่ะ
นี่คือทั้งหมดของรายการศิลป์สโมสรค่ะผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชนติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า ถึง เจ็ด หรือที่ artclub at THAI PBS dot or dot th ค่ะหรือสมัครสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ Art CLUB เมื่อ THAI PBS วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ